พามาแวะตลาดนัดนะคะ วันนี้มีสลัดเคบับไก่มาขายด้วยนะคะ เป็นไก่หมักซอสที่หั่นนะคะ ลงไปในถาดเพื่อเตรียมรอ เป็นวัตถุดิบในการทำสลัดเคบับแบบม้วนนะคะ แผ่นแป้งตอร์ติญ่านะคะ ตามขนาดเลยค่ะ มี เอส เอ็ม แอล นะคะ ที่ร้านเขาจะมีไว้ขาย แล้วก็มีน้ำซอสนะคะ ที่ใช้สำหรับปรุงรสค่ะ ทางด้านนี้ก็จะวางแผ่นอลูมิเนียมฟอยล์นะคะ ใส่แผ่นตอร์ติญ่าวางผักสลัดนะคะ แล้วก็ใส่ซอสต่างๆนะคะ โรยด้วยไก่นะคะ ข้างบนนะคะ ตามขนาดที่ลูกค้าสั่งนะคะ ดูเพลินเลยค่ะ สีสันน่ารับประทานมากเลยนะคะ หลักๆก็เห็นมีซอสมะเขือเทศ แล้วก็ซอสพริกนะคะ แล้วก็ซอสมายองเนสนะคะ เอากลับมาทานที่บ้านก็รสชาติดีนะคะ รสชาติคล้ายๆกับพิซซ่านะคะ เนี่ยเขาจะห่อม้วนๆตรงกลางนะคะ หลังจากนั้นก็จะทบบนล่างนะคะ พอเอากลับมาบ้านนะคะ ก็มาแกะดูนะคะ ก็อร่อยดีใช้ได้เลยนะคะ รสชาติดีนะคะ ขอบคุณที่มากดติดตามนะคะ กดรับฟัง กดไลค์ กดแชร์นะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ
เป็นแผ่นแป้ง
นี่ค่ะ มาแกะดูก็น่ารับประทานนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ลองกินดูนิดนึง ตัดเลยลูกตัด